วัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในชั่วโมงนี้ นักเรียนก็จะพบในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในวันเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นะคะ หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถ บอกความหมายความสำคัญ และเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท 3ในพระพุทธศาสนา และหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดนะคะ ซึ่งโอวาท 3 ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในข้อที่ 2 การทำความดีนะคะ ซึ่งคุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ ตั้งแต่เราเรียนมาชั่วโมงที่ ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ยังเรียนอยู่ในโอวาท 3 หลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนาอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนโอวาท 3 ก่อนนะลูกก่อนที่เราจะไปเนื้อเรื่องของเราเนาะโอวาท 3 ก็คือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา มีทั้งหมด 3 ประการ ประการที่ 1 ก็คือการไม่ทำความชั่ว ประการที่ 2 การทำความดี ประการที่ 3 คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งตอนนี้เราเรียนเราทำความเข้าใจอยู่ใน โอวาท 3 ประการที่ 2 ก็คือการทำความดี การทำความดีก็มีหลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดีในการที่เราจะเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดีคือความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเราเป็นยังไงนะคะ โรงเรียนของเราเป็นยังไง เราก็ต้องมีความเราอยู่ที่โรงเรียนทุกวัน เรามาโรงเรียนทุกวัน เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อโรงเรียนของเรา คนเก่งของคุณครูอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ หัวข้อนี้อยู่ที่หน้า 28 นะลูก ค่ะเอามือชี้และอ่านไปพร้อมกันนะคะ ความกตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์และโรงเรียน ความกตัญญู จัดเป็นมงคลต่อตัวผู้ปฏิบัติอย่างหนึ่ง นักเรียนได้รับความรู้จากครูอาจารย์ ในฐานะเป็นผู้สอน โรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียน ดังนั้น นักเรียนจึงควรตอบแทนครูอาจารย์ด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ และกตัญญูต่อโรงเรียน ด้วยการปฏิบัติตามกฎระเบียบ และช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะคะอันนี้คือ การมีความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และก็โรงเรียนค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะคุณครูมีรูปให้ดูตัวอย่างด้วยในหนังสือนักเรียนก็มีนะคะความกตัญญูยังไงมาถึงโรงเรียนเจอคุณครูอยู่หน้าประตูหรือหน้าอาคารหรืออยู่ในที่ต่างๆของโรงเรียนทักทายคุณครูสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วก็คุณครูบอกอะไรคุณครูสั่งสอนคุณครูบอกทำอะไรเราปฏิบัติตามอันนี้คือการแสดงความเคารพและก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูนะคะ อันที่สองก็คือการปฏิบัติตามระเบียบกฎระเบียบของโรงเรียน วันนี้นะคะ โรงเรียนของเราแต่งชุดอะไรนักเรียนแต่งชุดอะไรแต่งชุดให้เหมือนเพื่อนหรือนักเรียนชายตัดผมทรงอะไรครับ ทรงนักเรียนครับผู้หญิงล่ะผมสั้นก็ได้ผมยาวก็ได้แต่ผมยาวต้องมัดถักผมเปียสองข้าง อันนี้คือกฎระเบียบของโรงเรียนเรานะคะถ้าเราปฏิบัติตามก็ถือว่าเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และก็โรงเรียนนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักของโรงเรียนนะคะใครเห็นใครก็ชื่นชมใครเห็นใครก็บอกว่าน่ารักนี่คือการมีความกตัญญูแล้วค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะหลักธรรมการทำความดีอีกข้อหนึ่งก็คือมงคล38มงคล38นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มงคล38มงคลชีวิตหมายถึง ทางที่ให้บรรลุถึงความเจริญ มี38ประการ ซึ่งจะทำให้ผู้ปฏิบัติพบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ในชั้นนี้นักเรียนจะได้ศึกษา2ข้อได้แก่ 1. กตัญญูกตเวทีหมายถึง การรู้บุญคุณของผู้อื่นที่มีต่อเรา และรู้จักตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา ด้วยความกตัญญูในพระพุทธศาสนา ความกตัญญูในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นมงคลชีวิต คือการนำเอาความสุข ความเจริญมาให้แก่ผู้ปฏิบัติ ทำให้เป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น ความกตัญญูจึงหมายถึงการรู้คุณคนที่ทำให้แก่เรานะคะค่ะใครบ้าง ที่เราควรมีความกตัญญูกตเวทีต่อท่านอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ ลูกๆลูกทุกคนนะคะจะต้องมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่กตัญญูยังไงกตัญญูก็คือการเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่การปฏิบัติรับใช้การช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของพ่อแม่อันนี้คือการ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วและถ้าเราปฏิบัติได้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่ นำหลักธรรมคำสอนมงคล 38 ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และมาดูมงคล 38 ข้อที่ 2 นะคะ ที่เราอาจจะได้เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจก็คือ 1. การสงเคราะห์ญาติ การสงเคราะห์ญาติหมายถึง การให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลที่เป็นญาติ ในฐานะที่เป็นผู้ใกล้ชิด และเคยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา การสงเคราะห์จัดเป็นมงคลในการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่ง เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ เสียสละ แบ่งปัน และเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นะคะ การสงเคราะห์ญาตินะคะ แน่นอนเราอยู่ในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ ญาติพี่น้องที่อยู่รอบข้างคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา สงเคราะห์กันยังไง สงเคราะห์เช่นเราไปช่วยทำงานบ้าน ไปช่วยล้างจาน ไปช่วยกวาดบ้าน กวาดทำความสะอาดบริเวณบ้าน หรือมีอาหารมีอะไรเราแบ่งปันกัน เราเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันนะคะ เราก็แบ่งปันกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูขอสรุปนะคะ หลักธรรมโอวาท 3 การทำความดี หลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดี ในหัวข้อวันนี้ก็คือ ความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และก็โรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็เหมือนกับเสมือนกับบ้านหลังที่สองของเรานะคะ เราอยู่ที่บ้านเราแล้วก็มาโรงเรียน ส่วนใหญ่เราทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ เราควรมีความกตัญญู กตัญญูยังไง คือ 1 เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู 2 การทำความสะอาดดูแลรักษาความสะอาดหรือดูแลรักษาทรัพย์สมบัติที่เป็นของโรงเรียน โรงเรียนก็เหมือนบ้านเรา เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะ ส่วนหลักธรรมอีกอันนึงก็คือมงคล 38 นะคะ ก็คือ คำว่ามงคลนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจเลยว่ามันทำให้ชีวิตของเราน่ะเจริญนะคะ แล้วก็ไปในทางที่ดี เมื่อนำมาปฏิบัติแล้วเราก็มีความสุขในการดำรงชีวิตนะคะ คำมงคลอันที่หนึ่งที่เราควรปฏิบัติก็คือความกตัญญูกตเวที อันที่สองก็คือการสงเคราะห์ญาตินะคะ ซึ่งให้เราปฏิบัติในครอบครัวของเรา หรือปฏิบัติในชุมชนของเรา เราอยู่ร่วมกันในชุมชนอยู่ในร่วมกันในครอบครัวของเราได้อย่างมีความสุขนะคะ เราก็ถือว่าเรานำหลักธรรมมงคล 38 ไปใช้ในการดำรงชีวิตแล้วนะคะค่ะคุณครูหวังว่าคนเก่งของคุณครู นักเรียนของคุณครู คงจะนำหลักธรรมโอวาท 3นะคะ ความกตัญญูกตเวทีมงคล 38 นี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ เพื่อให้ชีวิตของเรานะคะ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ